ดูนี่นะคะ นี่ โอ้ย ลองดูตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ ใหญ่เลย มาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ดูค่ะ สุดยอด ใหญ่ ใหญ่มากเลยดู เกือบจะเท่ากำมือแคทแล้วนะคะ ดู โอ้โห ใหญ่ใหญ่ นะคะ ปิดดูค่ะ ดูตรงนี้มีอีกค่ะ ดูตรงนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะ สวยมากเลย ดูนี่ค่ะ ปิด ไหนดูข้างนี้สิ จะมีไหมข้างนี้ ข้างนี้มีค่ะ มันจะอยู่ประมาณติดๆ กับขอนไม้แบบนี้นะคะ ขอนไม้ที่เน่ามา เป็นไม้ที่เน่ามานะคะ มันจะออก เพราะว่ามันจะชื้น ดูนู่นนู่นนู่น แคทเจออยู่ตรงนี้อีกแล้ว นี่ อู้ ตรงนี้ก็มี ดูนี่ค่ะ นี่ ในพงหญ้า ดูนี่ค่ะ นี่สวยมากเลย นี่ค่ะ เบอร์ 1 สองลูก นี่ค่ะ สุดยอด แต่อันนี้คือคนเก็บแล้วนะคะแต่ว่า เขาอาจจะเก็บไปหลายวันแล้วมันก็เลยออกมาอีก นี่ค่ะดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราต้องดูแบบชัดๆไปช้าๆดูดีๆนะคะ ตรงนี้ค่ะนี่ กำลังลงมาที่ทาง ก็เจอเห็ดพี่ลูกเจอเห็ด ไปนู้นจนไม่เจอเห็ดเลย เมื่อกี้ก็เก็บได้ดอกหนึ่ง แต่ไม่ทันได้ถ่าย โอ้มืดขนาดนี้ใครจะเห็น
เอา
<laughs> กี่ตัว
แห้งแล้วนี่
แห้ง อาจจะแห้งเหมือนกัน เพราะว่ามันร้อน ใช่ปะ
ยัง
เอายังนะ เห็ดบาน เห็ดบานก็ยังโอเคอยู่
ตรงนี้มีดอก
อันนี้อาจจะสวย อาจจะสวย เห็นไหม คนเก็บเห็ดอยู่ข้างทาง มาดูนี่ค่ะ นี่ทางนี้ข้างล่างดูเห็ดนี่ สองดอกนะคะ ดูซิใช่ไหม ใช่ค่ะดู นี่ โอ้เบอร์หนึ่งเลยดู สวยมากเลยดู มานี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย โดน รากไม้อยู่ตรงกลางไม่เห็น ติดตรงนี้ โอ้โหดูอันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย ลองดูสิ โอ้โหเบบี้ไม่เห็นดอกนี้ใหญ่มากเลย สองดอก ดูนี่ค่ะใหญ่นะคะ เริ่มเลยนะเนี่ย นี่ มาดอกนี้ นี่ค่ะ สุดยอดสวยมากเลยดู ดู นี่ค่ะ ดีที่เมื่อกี้แคทดึงรากไม้ออกนะคะไม่งั้นจะผ่าเป็นครึ่งเหมือน อันก่อนที่เมื่อกี้ที่แคทเก็บ ดูดีๆเนาะแถวนี้มีเห็ด ตอนนี้กำลังทำอะไรจ๊ะ
ปัดเช็ดเห็ดนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเอาไปขาย
ตอนนี้เราจะมา เช็ดเห็ดนะคะ
เช็ดนิดหน่อยไม่เยอะหรอก
ค่ะแค่ปัด ดินออกเท่านั้นนะคะ เห็ดนี้เราจะไม่ตัดขาไม่อะไรนะคะถ้าหากตัดขานี่ <laughs> เขาไม่เอานะคะ จะเอาเป็นรวมทั้งขาแค่ปัดดินออกนิดหน่อย
ไม่ช่วยละ
ช่วยจ้ะแป๊บนึงถ่ายกัน ดูที่รักทำยังไงกัน ไหนปัดขนาดไหน ดูมันเหมือนกันเลย
ถ้าเราปัดตอนเช้าแล้วมันจะแห้ง ถ้าเราปัดตอนนี้มันจะยังโอเค
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แค่ปัดดินออกนิดหน่อย ค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะผลงานวันนี้นะคะ ดู โอ้โห คนคลีนเห็ดทำไมไวจังแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ
ไม่ได้คลีน
<laughs> นี่แหละเขาเรียกคลีน
อันนี้แค่ตบดินออกนิดหน่อย
ปัดดินออก คือถ้าหากว่าเราทำตอนที่เราเก็บนะคะ เราก็จะเก็บเรื่อยๆเนาะ มันก็จะช้ำนะคะ มันจะทำให้มันดำ
แค่ไม่เอาดินไปขายก็พอ
<laughs> เสร็จเรียบร้อย ดูนี่ค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ไปทั้งวันเลยค่ะ <laughs> ได้แค่นี้ คือเราไม่เก็บมานานนะคะ เราไม่รู้ว่าคนที่เก็บเนี่ยเขาไปถึงตรงไหน เราไม่รู้แล้วก็ตามหลังคน ก็เลยเก็บไม่ค่อยได้ค่ะแต่ถ้าหากว่าเราเก็บทุกวันเราจะได้รู้ว่าวันนี้ถึงไหนถึงไหนแล้วเราก็ไปเดินไปข้างหน้าต่อก็ได้ แต่ว่า นี่ค่ะ นี่คือของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ขายนะคะ
Did you get a lot?
No, I lost track of time.
Lost. I think the time change, huh?
Time change?
Yeah.
Yeah,
Move back, right?
Yeah.
Yeah.
Yeah, they changed it last night.
My car say 3 something. My phone say 2.
Yeah. <laughs> Well, you
นี่นะคะ นี่เขาจะเลือกเห็ด นะคะ
You better go find your time. If you lose it up there.
Lose the time.
คิดหลายอยู่ว่าสิไปหมองใด ว่าสิไปหมองอันน่ะ Lake โมโลนะแต่บ่เคยไปก็เลยว่าอย่า
เออ โอ้ยแล้วบอลเคยหาได้ก็หาแหละ
อืม
เวลาหาบ่มีหลายดอก
อืม
เดี๋ยวนี้
ไปมอง ไปมองว่าสิไปมื้อเช้านี่ไปแล้วมันเขาเจ้าเข้าไปแล้ว
นี่เบอร์สอง
เขาเอาก่อน
เอาก่อน
เบอร์สามนะคะ
บ่ได้ก็เลย แล่นออกมา
เบอร์สี่
อืม
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองราคาเท่ากันใช่ไหม
คือกันดอกหนึ่ง
ที่นี่
อืม
อ๋อ
ลูกเอาจับเอากระต่ายเลยสอง เอออันใหญ่นี่อันเดียวน่ะ สองอันมันสิหลายโพด โอ้
ก็ได้อืม
ไปมาหาเราอยู่
เออไปทางไหน
ก็ยาละให้เราได้
พี่ก้อยว่าเขาโทรประมาณ11 โมงอ่ะไม่ได้ไม่รับสาย
โอ้ยอยู่หม่องทางภูมิบ่มีสัญญาณ
เขาบางเทื่อเขาออกหมดแล้ว
อ่า
อย่าง
ไปเก่าที่เจ็ดสีแล้วบัดนี้
อืม
บ่ได้ละลงมา
นี่นะคะดูค่ะเบอร์หนึ่งเขาจะเลือกมาแบบนี้นะคะดู
มาไปอันนั้นนะอันนั้น Miller Lake หั่น
อืม
ก็บ่ได้อีกคือเก่า
มันจะเท่าๆกัน
เฮ็ดเนี่ยเห็นบ่เฮ็ดแบบว่า
คือใยข้างล่างนี่มันจะต้องครบนะคะมันจะต้องแบบ
เฮ็ดน้อยก็ยังเห็นอยู่เด้อ
ไม่ขาดนะคะ
เห็นอยู่แต่ว่าข้อยว่าบ่ข้อยคิดว่าบ่ใหญ่หรอก
คันว่าสโนว์ลงนี่เนาะ
แล้วดูเบอร์สองนี่ค่ะข้างล่างนี่มันจะขาดนิดนึง
มันบ่ใหญ่หรอก มัน
บ่ได้ได้มืออันน่ะอีกสามมื้อนี่บ่สิฝนสิตกอีกแล้วเด้
สโนว์ลงพร้อมเด้
บ่
อืม มื้ออื่นมื้อฮื้อก็คนออกหมดแล้วเพราะว่าสโนว์สิลง
โอ้ อืม
วันพุธเขาออกหมดแล้ว
อืมอืมอืม
อืม 10 พาวน่ะบ่โอ้11เลย
9 pound.
ไป
13 pound.
อ๋อ หาดอกหนึ่ง เป็นนั่น
เออเป็นหยังเป็นน้ำ
ได้ 12 12.77
12 73
12.72
One. อ้าว 372
อันนี้เบอร์สองนะคะ 3.72
อ้าวคนเลยจะไปไหนนะ เนี่ย
เบอร์3
442
442
1
อันนี้เบอร์4เนาะ
เออ
เบอร์4 1.6
166
1.6
91
โอ้โหได้290 <laughs> สองคน
แค่โยสมัย
เดี๋ยว ดูพี่เขานับตังค์ก่อน100
91อือฮึเข้าใจ
โอ้ thank you จ้า นี่ค่ะมาดู FC Cat ก็เก็บเห็ดเหมือนกันนะคะดู พี่เขาเป็น professional นะเนี่ย ทั้งซื้อเห็ดแล้วก็ทั้งเก็บเห็ดด้วย
เป็น FC ด้วยจ้ะ
FC ด้วยดู
อืม
ถ้าใครอยากเก็บเห็ดมาหาพี่ก้อยได้
อือฮึ
ชื่อพี่ก้อย ดูเห็ดของเขาพี่ก้อยค่ะ
ก้อย อืม
โอ้โหดูเห็ดของเขาใหญ่มากเลย ดูดอกนี้
อืมมองนั่นแหละ
อือหือ
คนอยู่ข้างหลังเลย
อืม ดอกนี้ก็ใหญ่
ดู โอ้
อืม
<laughs> อันนี้แหละอร่อยที่สุดยังมีอยู่เอ้ยยังมีอยู่
มีอยู่ยังมีอยู่เว้ย
thank you
What that grow over there too?
ฮะ Go over
The plant
นี่ค่ะใหญ่มาก
เออ
นี่เขาก็เข้าป่าคนเดียวนะคะพี่ก้อย
อือฮะ
เพิ่นเจ็บขาย่างบ่ได้
พิการจ้ะพิการ
ได้แต่ส่ำนี้
ไม่ได้พิการ <laughs>
คนพิการ
พี่ก้อยเขาไปเก็บเห็ดทุก วันเจ็บ
Now there's more over there.
เข่า
Her, there's more hers over there.
That's her brother.
The whole backpack over there.
ว้าว มีอีกนะคะพี่ก้อยมีพี่ก้อยเขามีอีก พี่ก้อยพูดแต่ชื่อผิดพี่ก้อย
ล้อตา จะว่าเฮ็ดบ่มี
เอา
เฮ็ดบ่มีจังไดเฮ็ดมีอยู่
ทั้งหมดเลยเหรอพี่ก้อย
เออซอก
มาให้ของไอ้เบิร์ด
บอนเบิดบ่เป็นไง งามอยู่เด้อนี่
โอ้เห็ดงามเห็ดงาม
อันนั้นเอา เบอร์ เลขใบเลขบนเลขปรามอดลวกโอเค พอไอโยตับยาเกไอ ตาพอนเบอร์ตั้งบานตะคลังเซินเลขใบ
โอ้ดูเบอร์หนึ่ง ทุกคนดูเบอร์หนึ่งนี่ของเขาใหญ่มากเลยดู
ไปตาก เฮ็ดบานไปตาก
บ่อันส่งให้หมู
อ๋อ
นี่ฝากให้หมู่เอาไป
ใหญ่ไปเริ่มเลยมีแต่ เห็ดใหญ่
ฝากไว้นี่
ส่งไปให้แสงนำ
ๆดู
ของมันเพื่อขี้หลายหลายแต่ว่า
ใหญ่มากเลย
ที่ว่านั่นมันเอาสิฝากมันก็เลยเอามา
วันนี้แคทไปยังไม่ได้เห็นเห็ดใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย
ไปคนละมอง
ของพี่เห็นบ้านลูกใหญ่ๆนู่นเหรอ
ใช่ใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
ดูดอกนี้
พี่โทรหาไม่ได้ถ้าพี่โทรหาได้ก็ได้ไปด้วยกันแล้ว
ดูดอกนี้ ดูเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
มาใหม่
โอ้โหมันขึ้นเป็นสายแล้วลูก มันขึ้นเป็นสายเลยอ่ะ
เพราะว่าส่วนลายมันเป็น frozen
อืม บอกตัวไหนมันอ่อน
เพราะว่ามันหนาวนะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะเป็นน้ำแข็ง
มัน เวีย เวียเวียเวียดอกกระบาไปจริงมานะ อันนั้นเวียเวียเวียเกาะ
Yeah.
ฮอนเวีย
Three.
Three โอเค ช่วยอันนั้น
ลองดูนะคะว่าของเขาจะได้เท่าไหร่
มัดพลังนะอันนั้นโยมา จ้องดังแต่เล็กใบหนึ่ง
3 pound. Give it.
อันนั้นจ่าตั้งติ๊กตี
Yeah. Give. Yeah.
3 pound ไม่ Tomorrow for
อันนี้พี่ก้อยจะเอาไปให้ญาติเขากิน
tomorrow for
13.
โอ้โห
13 pound
เบอร์ 1 13เลย
13 13.
Good number 13 13.
67.
13 19 19 พาว
เออ
พาว16
เอ๊ะ มัน
300ปลายเลย
มันสิมาอีกบ่เจ้าเอาไว้นี่ก่อน
เออเออ เออ
หนึ่งซองของมัน
อันนี้ของโยม
นี่ของเอื้อยบ่
อืม
ได้บ่500เฮานี่
600เลยเจ้าได้
ได้ละ
บางเทื่ออาทิตย์หน้าเบิ่งก่อนมีเวลาก็สิไปเช็คเบิ่ง
เออ ลงไปซื้อ
มีแต่เห็ดใหญ่ๆ
ไปเคปจอห์นสันอีกต่อ
โอ้ย
นี่แหละพวก America เอามากับเฮ็ดเดียวกันนี่แหละ
โอเค ไปละค่ะ
โอเค
โอเค